อะไร อะไร วันนี้หนูอารมณ์ไม่ดีค่ะ เมื่อวานไปโดนเข็มมาหนึ่งเข็มค่ะ โดนฉีดวัคซีนมาค่ะ ไปไหน ไปไหน โอ้ย หงายหลังซะเนาะ เฮ้ย จ่มเป็น โอ้ย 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 เอา อ้ายก็อยู่พุ้น เล่นเกม Come here. โอ้ย โอ้ย มามา มามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ ไหนลูกไหน โอ้ย สีดขานี่ ซ้ำเลย ไว้ ไว้